ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจัดการฝึกงานให้แก่นักศึกษาชั้นปีที่สามให้ปฏิบัติงานในรูปแบบ work from home หรือตามที่สถานประกอบการกำหนด
ผู้ช่วยศาสตราจารย์อานนท์นิยมผล คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มทรธัญบุรี เปิดเผยว่า ให้นักศึกษาชั้นปีที่สาม สามารถออกฝึกงานได้ตามที่ตารางกำหนด แต่ต้องมีมาตรการป้องกันและระวังตัวจากไวรัสโควิด สิบเก้า นักศึกษาต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยในขณะฝึกงาน และหมั่นล้างมือบ่อยๆ ขณะที่มีสาขาที่ออกฝึกงานทั้งหมด สิบเอ็ด สาขา โดยกำหนดให้เฉพาะสาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา ฝึกงานที่หน่วยงานภายในมหาวิทยาลัย เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบัน ไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังระบาดเป็นอย่างมาก และเพื่อเป็นการป้องกันนักศึกษาจากไวรัสโควิด สิบเก้า อาจารย์สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา จึงลงมติให้นักศึกษาฝึกงานภายในมหาวิทยาลัย แต่หากนักศึกษามีความประสงค์จะออกไปฝึกหน่วยงานภายนอกมหาวิทยาลัย คณะจะไม่มีการดึงตัวกลับ แต่หากมีการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อีกครั้ง ให้นักศึกษาที่ฝึกงานภายในมหาวิทยาลัย ติดต่อหน่วยงานของตนเอง เพื่อให้หน่วยงานชี้แจงเรื่องการ work from home ในลำดับต่อไป รุ่งฤทัยแขกพงศ์ นักศึกษาฝึกงาน วิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน
หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกเชิญชวนผู้หายป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า บริจาคพลาสมาหลังพบถูกใช้จนหมด ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่า ขณะนี้พลาสมาจากผู้ป่วยที่หายจากโรคโควิด สิบเก้า ที่เก็บไว้ถูกใช้จนหมดแล้วเนื่องจากใช้ในการรักษาผู้ป่วยอาการหนักที่มีเป็นจำนวนมากและยังมีผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องใช้อีกจำนวนมากแต่ไม่สามารถที่จะจัดหาให้ได้ดังนั้นขอเชิญชวนผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่หายป่วยและมีสุขภาพแข็งแรงดีแล้วเข้ามาบริจาคพลาสมาเพื่อใช้เสริมสร้างรักษาโรคให้แก่ผู้ป่วยที่มีอาการหนักโดยคุณสมบัติผู้ที่จะมาบริจาคพลาสมาได้แก่ หนึ่ง ผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วพำนักอยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่เดินทางได้สะดวก สอง รักษาหายแล้วแล้วออกจากโรงพยาบาลอย่างน้อย สิบสี่ วันและมีผลตรวจเป็นลบ สาม ออกจากโรงพยาบาลและกักตัวอยู่บ้านรวมกันแล้วครบ ยี่สิบแปด วัน สี่ อายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปี ห้า น้ำหนักตัวไม่ต่ำกว่า ห้าสิบห้า กิโลกรัม หก สุขภาพร่างกายแข็งแรง ผู้ที่จะบริจาคสามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ที่ Facebook Fanpage ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย โดยจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปนัดหมายคัดกรองในรายละเอียดต่างๆต่อไป โดยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี